จอมมารใกล้ตายเลเวล 999,999 ตอนที่ 321
คำเตือน ช่องนี้อาจมีเนื้อหาที่รุนแรง อาจจะมีเนื้อหาแบบล่อแหลมบ้าง เด็กอายุต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำ ถ้าชอบก็กดปุ่มใต้คลิปด้วยนะครับ กดถูกใจนะครับ <laughs> ขอบคุณครับ ใครกดไลค์ก็ขอให้ร่ำรวย แฟนรักแฟนหลงนะขอรับทุกกูยาฮู
หลังจากนั้นที่หน้าห้องพักของลู่โจว ท่านผู้อาวุโสจี มีอะไรงั้นเหรอ มียอดฝีมือที่แข็งแกร่งกำลังต่อสู้กันที่ทะเลสาบไปเย่ และข้าคิดว่ามันอาจจะส่งผลกระทบกับวิหารเมคาของข้าได้ การโจมตีพวกนั้นช่างรุนแรงและเป็นวงกว้าง ข้าเลยอยากจะขอแนะนำท่าน ให้ท่านย้ายไปที่อื่นชั่วคราวเถอะนะท่านผู้อาวุโสจี เจ้าเต็มใจที่จะเห็นวิหารเมคานี่ถูกทำลายไปอย่างนั้นหรือ วิหารเมคาในปัจจุบันมันก็เป็นเพียงแค่วิหารที่ตกทอดมาจากอดีตเท่านั้น ในตอนนี้มันไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปแล้ว ถ้าหากมันต้องถูกทำลายไปจริงๆ ข้าก็ไม่สามารถทำอะไรได้ ข้าเข้าใจแล้ว เจ้าไปได้ ท่านผู้อาวุโสขอรับ ตัวข้าน้อยได้ค้นพบว่ายังมีม่านพลังขนาดเล็กที่ยังสามารถใช้ได้ในวิหารเมคาแห่งนี้ ถึงแม้ว่าตัวข้าจะมีพลังวรยุทธ์ที่แสนจะต่ำต้อย แต่ถ้าหากว่าข้าและคนของข้าใช้พลังวรยุทธ์ที่มีเข้าด้วยกัน ข้ามั่นใจว่าข้าจะต้องสามารถเปิดใช้ม่านพลังนั้นได้อย่างแน่นอนขอรับ เป็นไปได้ไหมว่าท่านจะให้ข้า ไม่จำเป็นจะต้องทำแบบนั้น เข้าใจแล้วขอรับ ถ้าหากม่านพลังถูกใช้งานขึ้นมาจริงๆ การกระทำแบบนั้น ก็เท่ากับว่าประกาศให้ลูกศิษย์ทรยศทั้งสองคนได้รู้ว่ามียอดฝีมืออยู่ที่วิหารเมคา สถานที่แห่งนี้เป็นที่อยู่ของแม่ชี และเป็นสถานที่ที่จีเทียนเต้าก็เดินทางมาบ่อยอีกด้วย คงไม่มีผู้ฝึกยุทธคนไหนที่จะเดินทางมาที่แห่งนี้เป็นแน่ และถ้าหากพวกลูกศิษย์ทรยศสองคนนั้นรู้ตัวและเกิดหนีขึ้นมา ถ้าเป็นแบบนั้นจริงๆ ความพยายามของข้าที่เฝ้าอดทนก่อนหน้านี้ก็ต้องสูญเปล่าเป็นแน่ ข้าควรจะนั่งสมาธิและทำความเข้าใจเคล็ดวิชาสอนสวรรค์ต่อไปดีกว่า ด้วยความรู้และประสบการณ์ที่ตัวข้ามีมากกว่าพันปี ข้านั้นรู้สึกคุ้นเคยกับการต่อสู้แบบนี้ดี แต่ว่าสำหรับคนอื่นแล้วไม่ใช่แบบนั้น การที่พวกเขามีโอกาสได้ชมการต่อสู้ของยอดฝีมือแบบสุดยอดแบบนี้ มันไม่ใช่โอกาสที่จะเกิดขึ้นได้บ่อยๆ การที่ได้สัมผัสได้เรียนรู้การต่อสู้ มันคงจะมีประโยชน์แก่พวกเขามากไม่ก็น้อย นั่นก็คือเหตุผลที่ต้วนซิงและสี่สุดยอดผู้พิทักษ์แห่งนิกายยุงหมิงยังเฝ้ามองการต่อสู้ตลอดทั้งคืน บนยอดเขา มาเร็วมาเร็วทุกท่าน คาเฟ่หลักร้อยวิวหลักล้าน ใครเข้ามานั่งในคาเฟ่ในวันนี้ จะได้ชมการต่อสู้แบบพิเศษ ยังไม่รู้ว่าจะจบตอนไหน มีเต็นท์ให้กางด้วยนะขอรับ เชิญด้านหน้าได้เลยครับ โอ้โหช่างเป็นการต่อสู้ที่อลังการจริงๆ เซียวเออเซียวเออเอาบะหมี่หยกชามหนึ่ง ก่อนเนาะอากาศร้อนแบบนี้ ถ้าอย่างนั้นข้าเอาก๋วยเตี๋ยวเรือชามหนึ่งเซียวเออ ท่านผู้พิทักษ์ทั้งสี่ครับตอนนี้อาหารเย็นพร้อมแล้วเชิญรับประทานกันได้เลยครับ จากระยะที่พวกเราได้อยู่ในตอนนี้ช่างได้เห็นการต่อสู้ที่ชัดเจนมากจริงๆ หลังจากนั้นวันที่สองก็ได้มาถึง สถานการณ์ในการต่อสู้ของพวกเขาทั้งสองคน มันได้ทำให้ยอดภูเขาต่างๆที่ซ้อนทับกันด้านนอกก่อนหน้านี้ได้พังทลายลงไปอย่างสิ้นเชิง ตอนนี้เหลือเพียงแค่ยอดเขาเมคาอย่างเดียวที่โดเดอยู่แล้วก็มีหญ้ารกรุงรังอยู่ที่โคนด้วยนะขอรับ <laughs> ไม่ได้คิดจริงๆเลยนะขอรับ <laughs> ดูเหมือนว่ารอบๆภูเขานี้จะสูญเสียความสูงที่มีไปมากกว่าครึ่ง นอกจากนี้ป่ารอบๆทะเลสาบปะเย่ก็ยังหายไปอีกด้วย ที่ยอดเขาเองก็ไม่มีสิ่งใดหลงเหลือ ดูเหมือนว่าวิหารเมฆาจะเป็นสถานที่สุดท้ายที่ยังไม่ได้รับอันตรายอะไรทั้งสิ้น ก่อนหน้านี้ข้าได้คิดเอาไว้แล้วถ้าหากว่าวิหารเมฆาได้รับความเสียหายหรือผลกระทบจากการต่อสู้ของพวกเขาจริงๆ เมื่อถึงตอนนั้นข้าก็จำเป็นจะต้องโยกย้ายไปที่อื่น แต่ข้าก็ไม่ได้คาดคิดเลยสักนิดว่าไอ้พวกลูกศิษย์ทรยศทั้งสองคนพวกมันจะไม่กล้าแตะต้องแม่ชีแห่งวิหารเมฆาแบบนี้ เห็นได้ชัดเลยว่าไอ้พวกลูกศิษย์ทรยศทั้งสองคนนั่น พวกมันพยายามจงใจหลีกเลี่ยงไม่โจมตีวิหารเมฆา โอ้โหโอ้โหสุดยอดช่างเป็นการโจมตีที่รุนแรงมากจริงๆใช่แล้วใช่แล้วคุ้มค่าจริงๆที่ซื้อตั๋วมาดูที่นี่โคตรคุ้ม เอาแล้วเอาแล้วพวกเขาจะเริ่มต่อสู้กันอีกแล้วจะปะทะกันแล้ว ภายในพริบตาอีกหนึ่งวันก็ได้ผ่านไปอย่างรวดเร็ว ศิษย์น้องรองนี่เจ้ายังเหลือพลังลมปราณเท่าไหร่กันแน่ ตัวข้านั้นแทบจะไม่ได้ใช้พลังอะไรไปเลยและท่านล่ะศิษย์พี่ใหญ่ ข้าเองก็เช่นกัน ถ้าเช่นนั้นพวกเรามาเอาจริงกันเถอะ นั่นแหละคือสิ่งที่ข้าต้องการ ในตอนนั้นเองก็ได้เกิดเสียงสะท้อนขึ้นในอากาศร่างโรกุตรกายที่สูงกว่า100ฟุตได้สูงตางานอยู่เหนือตั้งสองคน มีดอกบัวทองคำ8กลีบหมุนอยู่ด้านหลังของโรกุตรกายทั้งคู่ ถอยถอยถอยรีบถอยก่อนรีบบังคับเรือเหาะให้ถอยไปจากที่นี่อีก10 ไมล์ซะ ที่อยู่ตรงหน้ามันคือสัญลักษณ์ของผู้ที่สามารถฝึกฝนตนไปถึงขั้นมหาหยวนเสินเจียได้ มันคือพลังร่างโรกุตรกายนั่นเอง พลังร่างโรกุตรกายที่มีดอกบัว8กลีบมันเป็นสัญลักษณ์ของร่างโรกุตรกายด้วยวิถีที่แข็งแกร่งที่สุด ฮ่าในที่สุดพวกศิษย์พี่ทั้งสองคนก็เอาจริงกันสักที ไปกันได้แล้วถ้าหากว่าเจ้ามัวแต่ยืนพากอยู่แบบนี้รับรองได้เจ้าจะได้ตายแบบไม่มีที่ฝังแน่ๆเอ๊ะแต่ว่าข้านั้นคือนักพากย์หน้าเหลี่ยมนะถ้าข้าไม่พากย์และข้าจะมีตัวตนอยู่ได้อย่างไร อาจารย์ไม่ร่างโลกุตรกายใหญ่โตแบบนี้ ทำยังไงดีทำยังไงดีข้าควรจะหน่อยออกไปจากที่นี่ดีกว่าไหม ท่านเจ้าสำนักถ้าหากว่าพวกเราถอยกันไปแบบนี้ และเรื่องของท่านผู้อาวุโสละขอรับ พวกเจ้าพูดถึงเรื่องอะไรกันพวกเจ้าควรจะดูแลตัวเองให้ดีก่อนดีกว่านะพวกเจ้ามีเวลาไปห่วงเรื่องของท่านผู้อาวุโสจริงๆกันเหรอหรือว่าเมื่อเช้านี้หัวของพวกเจ้าไปกระทบกระเทือนกับหัวของแม่แบงเลเตอร์มาหรือไงกัน ใช่แล้วล่ะท่านผู้อาวุโสเขาเป็นถึงอาจารย์ของยอดฝีมือทั้งสองคนที่กำลังต่อสู้กันอยู่ ไม่มีความจำเป็นอะไรเลยสักนิดที่พวกเราจะต้องไปเป็นห่วงเขาพวกเราทั้งหมดนี่ก็เป็นเพียงแค่ขยะไร้ประโยชน์นี่นา ดูเหมือนว่าข่าวลือที่มีมาทั้งหมดมันจะได้รับการตรวจสอบความจริงทั้งหมดแล้ว พลังวรยุทธ์ที่ลูกศิษย์ทั้งสองคนนี้มีมันได้แข็งแกร่งและทรงพลังพอๆกับจีเทียนเต้า แต่ว่าเมื่อจีเทียนเต้าได้ฝึกฝนและใช้ชีวิตของตัวเองจนไปถึงขีดจำกัดอันยิ่งใหญ่นั้นได้แล้ว หลังจากนั้นพลังวรยุทธ์ของเขาก็ได้ถดถอยลงมันก็เป็นเรื่องธรรมดาละนะที่หลังจากนั้นในเวลาต่อมาจีเทียนเต้าจะไม่สามารถเทียบเท่ากับลูกศิษย์ทั้งสองคนนี้ได้ แล้วเมื่อพวกเขาใช้พลังแบบนี้ข้าจะไปปกป้องตัวเองได้อย่างไรกันล่ะเนี่ย พลังวรยุทธ์ของข้าในตอนนี้อยู่ในขั้นเสินถึงเท่านั้น ส่วนพลังวิเศษของเคล็ดวิชาสอนสวรรค์ก็ฟื้นคืนพลังมาได้เพียงแค่2 ใน 5 ส่วนเท่านั้นเองแล้วก็นะพลังพิเศษจากเคล็ดวิชาสอนสวรรค์ของข้ามันยังมีค่ามากกว่านั้นอีกมันไม่ใช่อะไรที่จะมีไว้เพื่อปกป้องลูกหลงจากการต่อสู้ของลูกศิษย์ทั้งสองคนแบบนี้ ดูเหมือนว่าข้าจะต้องหาที่หลบซ่อนแทนซะแล้ว โอ้โหนั่นพวกเขากำลังพุ่งตัวออกไปที่อื่นยอดหุบเขาเมฆากระจ่างคงเป็นสถานที่ที่ดีที่สุดที่จะรับชมการต่อสู้และยังสามารถอยู่ได้อย่างปลอดภัยอีกด้วยสินะเนี่ย หุบเขาเมฆากระจ่างมันเป็นสถานที่ที่ดีพวกเราไม่ควรจะทำลายมัน ข้าเห็นด้วย โจมตี ย่า ถอยถอยถอยรีบถอยเร็วเข้าสอบแล้วครับสอบแล้วครับ การต่อสู้ของพวกเขาช่างเป็นอะไรที่ดุเดือดมากจริงๆไม่ว่าพวกเราจะไปที่ส่วนไหนต้นไม้ที่อยู่บริเวณโดยรอบต่างก็ถูกทำลายไปจนหมด ตอนนี้พวกเขาทั้งสองคนเริ่มบินเข้าไปในส่วนลึกของป่าเมฆากระจ่างมากยิ่งขึ้นแล้ว การใช้พลังร่างโลกุตรกายแห่งร้อยวิถีขึ้นมาแบบนี้คนคนนั้นจะต้องแบกรับภาระและใช้พลังลมปราณของตัวเองไปอย่างมหาศาล พวกเขาทั้งคู่จะรักษาพลังร่างโลกุตรกายได้อีกนานแค่ไหนกัน พี่จงหยางท่านนั้นมีถึงร่างโลกุตรกายดอกบัวเจ็ดกลีบถ้าหากว่าท่านยังคิดไม่ออกและพวกเราทั้งสามคนที่เหลือจะคิดออกได้ยังไงกัน นี่มันจะเหลือเชื่อเกินไปแล้ว ดาบพลังงานขนาดใหญ่ที่บินไปมาระหว่างร่างโลกุตรกายทั้งสองดาบพลังงานพวกนั้นในตอนนี้มันขยายใหญ่ขึ้นมากกว่าหลายเท่าตัวนับตั้งแต่เริ่มใช้งาน รับนี่ไปศิษย์พี่ใหญ่ <laughs> ย่อมได้